ใกล้ถึงช่วงเทศกาล iPhone รุ่นใหม่กำลังจะออกแล้วนะครับ ผมมีที่หนึ่งครับที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก ซึ่งเป็นแหล่งรวมเคสที่หลากหลายมากๆ เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนรักเคสเลยก็ว่าได้ ใครที่ชอบเปลี่ยนเคสบ่อยๆนะครับให้กับสมาร์ทโฟนของเราไม่จำเป็นเฉพาะ iPhone เท่านั้นนะ มีสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Case Club ครับที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวซึ่งอยู่ชั้นที่ สอง จริงๆ Case Club เขามีอยู่หลายสาขานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ว่ามีที่ไหนกันบ้าง เอาง่ายเดี๋ยวผมสรุปภาพรวมให้ได้ฟังกันก่อน คือปกติถ้าหากว่าเราเลือกซื้อเคสเนี่ย เราก็จะเลือกซื้อเคสที่เป็นแบรนด์เขาก็จะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาในแต่ละแบรนด์ในแต่ละแบรนด์นะครับ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าเบื่อเกินไปหรือเปล่า ใครที่อยากจะเปลี่ยนลายบ่อยๆ อยากจะได้ลายที่น่ารักน่ารัก หรืออยากจะ custom ให้เป็นลายของตัวเองได้เลยเนี่ย ต้องบอกว่าที่ Case Club ครับ มีพร้อมให้สำหรับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาทัวร์กันครับว่าที่ Case Club ของสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนั้นมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เขาจะแบ่งออกเป็น สาม โซนหลักๆครับสำหรับร้านใน Case Club นะครับ โซนแรกครับเขาจะเรียกว่าโซนที่เป็น Signature Signature หมายถึงอะไร Signature หมายถึงการที่ทาง Case Club ครับเขา collab กับทางศิลปิน ซึ่งให้ศิลปินครับเป็นผู้ออกแบบลายต่างๆนะครับเป็นศิลปินไทยนะฮะดังนั้นลายที่พวกคุณเห็นอยู่บนเคสเหล่านี้จะไม่มีในร้านอื่นๆ มีลิขสิทธิ์เลยเป็นลิขสิทธิ์แท้ที่ดีไซน์ออกมาเป็น unique อย่างแน่นอนครับ คุณเลือกได้เลยครับว่าเป็นอะไรเนี่ยสมมุติเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยลายน่ารักน่ารัก อย่างเช่นลายการ์ตูนลายรูปวาดต่างๆนะครับนี่มีอยู่แบบนี้ให้ได้เลือกอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นทางฝั่งของ iPhone นะครับตัวอย่างที่เขามาแสดงนี่ก็ถือว่าดีนะเขาจะมีเคสแล้วก็มีรูปลายปริ้นแล้วเขาก็จะติดไว้อย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับถ้าหากว่าอยากจะจับมาลองใส่อ่ะผมลองดูตัวนี้ก็ได้นี่เจ้าเหมียวตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็น Mirror Case นะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะเราก็ลองแกะออกมาอย่างนี้นะครับขออนุญาตลองปึ๊บผมใช้ iPhone สิบหก Pro Max ใช่ไหมนี่เราก็ลองใส่อย่างนี้ นี่ครับเราก็จะลองได้เลยว่าสวมใส่ติดตั้งแล้วเป็นอย่างไรเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นลายที่เขาดีไซน์ออกมาให้ซึ่งเป็น signature มีหลากหลายรูปแบบเลยนะนี่น้องเหมียวน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีนะครับของฝั่ง iPhone ฝั่งของ Samsung มีไหมมีนี่เจ้า Flip นะครับมีให้นะเจ้า Flip ตัวนี้ก็จะเว้นว่างตัวนี้ให้ด้วยนะครับก็เป็นลายน่ารักน่ารักมีฝั่งของ Samsung ที่เป็น Galaxy Series นี่อันนั้นจะเป็น เอส ยี่สิบห้า นะฮะตัวนี้น่าจะเป็น เอส ยี่สิบห้า นะครับที่มีวางไว้ให้ นอกจากนี้เองทางฝั่งของตัวนี้เขาจะมีอุปกรณ์เสริมด้วยนะที่เป็น Signature มีให้พวกสายคล้องนะครับ สาย strap ที่เอาไว้ใส่กับเคส Wallet มีให้นะครับ เพราะว่าตัวเคสเหล่านี้เองเนี่ยเขาจะมาพร้อม MagSafe ที่อยู่ภายในด้วยนะครับ ก็เราสามารถใส่พวกกระเป๋า Wallet พวกนี้ใส่ นี่เห็นไหมว่ากระเป๋า Wallet เขาก็ยังใส่พวกที่เป็นลายมาให้ด้วยนะ หรือจะเป็นตัวอุปกรณ์ที่เอาไว้ติดกับด้านหลัง และเป็นที่ตั้งมือถือ แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นี่ custom ได้เช่นเดียวกัน มีลวดลายให้ได้เลือกนะครับ อ่ะนี่เป็นโซนของ Signature มีหลากหลายแบบด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ iPhone Samsung มีให้มี iPad ด้วยนะครับ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย โซนนี้อย่างที่บอกครับว่าเป็นโซน Signature เนี่ยหาจากร้านอื่นๆไม่มี เพราะว่าเขาเป็นการ collab กันร่วมมือกันกับทาง CaseClub ให้ทางศิลปินเขาออกแบบมานะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่น่าสนใจ เพราะว่าโซนนี้เขาจะเรียกว่าเป็นโซนที่ collab กับแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ฝั่งของ Marvel นี่พวกเราอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันละ อาจจะเคยเห็นหลายๆ แบรนด์ที่เขาทำลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดีไซน์แล้วก็ออกแบบให้เหมาะสำหรับแฟนๆที่เป็นสาวกของสิ่งนั้นๆละกัน ยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นสาวกของฝั่งนี่ Avenger Marvel พวกนี้ครับ Star Wars มีให้นะฮะ พวกนี้มีให้เลย แล้วก็จะเป็นลายอื่นๆนะครับ เป็นแบรนด์อื่นที่สามารถร่วมกัน หรือเป็นใครที่เป็นสายอืมอาลีนี่แบรนด์อาลีที่เป็นแบบ running นะครับ คุณสายวิ่งช่วงนี้สายวิ่งกำลัง in trend เลยนะครับ คุณสามารถใช้ตัวนี้ได้ นี่เห็นไหมนี่ของ Samsung มีให้นะครับ ของ iPhone มีให้ มีลายอาลีตรงนี้ด้วย หรืออนาคตเนี่ยเราจะ collab ให้เป็นลาย iMod ไหมลาย iMod กับ CaseClub นี่น่าสนใจนะ สนใจเลยว่ะถ้าสนใจนี่อาจจะลองดีไซน์ออกมาแล้วก็ลองมา X กับทาง CaseClub ก็ได้นะเผื่อจะแบบมีแฟนๆ อยากจะได้สไตล์ของเราบ้างก็รอดูกัน อันนี้อาลีฟุตบอลคลับนะครับสายวิ่งก็มีให้นะฮะอันอื่นๆก็มีตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่มันจะมีแบรนด์นี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นลายออกแนวหวานๆแหววๆนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะฮะสไตล์ summer อะไรประมาณนี้ออกมาให้ นี่เขาจัดไว้ค่อนข้างที่จะดูโล่งโปร่งสบายเลยนะครับ แล้วก็มีลวดลายอะไรให้ได้ชมกันอย่างเยอะแยะ มาที่โซนตรงกลางอีกนิดนึงถัดจากฝั่งของการ collab กับแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ เราก็จะเห็นอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ที่เขาจะมีให้ด้วย อย่างเช่นพวกสายที่เป็นคล้องข้อมือสำหรับสาวๆนะฮะ ก็จะดูมีความสวยงามเราเลือกได้เลย อุปกรณ์ไม่ว่าจะอย่างเช่น อุปกรณ์เสริมสำหรับฝั่งของเคส AirPods ก็มีให้เลือกนะครับ อุปกรณ์อ่าเนี่ยมันจะมีใน list ที่เขามีไว้ให้ว่า อุปกรณ์นี้รองรับอะไรบ้างอย่างฝั่งของ iPhone ก็มีตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด Series มาจนถึง iPhone สิบหก Series ในปัจจุบัน เดี๋ยวแน่นอนว่า iPhone สิบเจ็ด ในเดือนกันยายนนี้ก็คงจะมีการเปิดตัว และรุ่นใหม่ก็คงจะตามมายังไงเราก็มารอที่นี้ได้ เผื่อว่าคุณอยากจะมา customize นะฮะ เป็นเคสชิ้นเดียวในโลกของคุณก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าในโซนถัดไปที่ผมจะพาทุกคนไปดูครับ นอกจากโซนที่เขา collab กับแบรนด์นะ Marvel Disney อะไรอย่างเงี้ยมีครบมาหมดพวกเนี้ย Jurassic World Park อะไรเงี้ยแล้วก็โซนสุดท้ายครับ มันจะเป็นโซนที่ชื่อว่า Personalize นะฮะ Personalize ก็ถามว่ามันคืออะไร มันคือการที่เราจะดีไซน์เคสเหล่านั้นเพื่อให้เป็นสินค้าหรือว่าเป็นเคสเฉพาะตัวของเราเป็นเคสชิ้นเดียวในโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราสามารถสั่ง custom ทำได้เอง คุณจะมาที่หน้าร้านของ Case Club ก็ได้ ทุกสาขาเลย หรือว่าคุณจะเข้าผ่านเว็บไซต์ครับของ Case Club ก็สมัครลงทะเบียน แล้วก็ทำการดีไซน์ของคุณเลย เพราะว่าในหน้าเว็บไซต์ตรงนั้นเขาสามารถให้เราตกแต่งดีไซน์นะครับเนี่ยดีไซน์ใส่รูปตัวเองใส่อะไรก็ตามนะฮะใส่ภาพน้องแมวเหมียว น้องหมาที่น่ารักของเราหรือใครที่เป็นศิลปิน artist นะฮะคุณมีผลงานคุณมีลายเส้นของตัวเอง คุณมีรูปของตัวเอง และอยากจะเอามาลงในเคสทำได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าสิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้มีความ unique นะฮะคุณสามารถเข้าไปนี่ อันนี้คือเป็นตัวอย่างถ้าหากว่าคุณมาที่หน้าร้านนะฮะเขาก็จะมีแผงตัวนี้มาให้ หรือคุณจะทำผ่าน iPad ก็ได้นะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมีการแนะนำมาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเข้ามาแล้วก็คุณจะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้ดีไซน์เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ทำพวกลายต่างๆ เข้าไปปรับแต่งเข้าไปนะครับ ถ้าหากว่าคุณมาที่หน้าร้านเนี่ยการ customize ตัวเคสของคุณนะครับจะใช้ระยะเวลาเอาง่ายว่าหลังจากที่ดีไซน์อะไรเสร็จทำอะไรเสร็จปุ๊บรอรับได้เลยอ่ะอาจจะเป็นแบบครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่กับคิวที่หน้าร้านด้วยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะมีการแจ้งมานะครับหรือถ้าหากว่าคุณอยู่ต่างจังหวัด คุณสามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลย แล้วเขาก็จะทำและส่งให้คุณได้ถึงที่เลยนะครับเรียกได้ว่าครบจบๆสำหรับสวรรค์ของคนรักเคส คือมาที่นี่ครับก็จะได้สิ่งที่มันแตกต่างไม่เหมือนกับที่ไหนนะฮะเคสลวดลายต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของการ customization ซึ่งตัวนี้แหละผมว่าน่าจะเป็นจุดไฮไลท์เด่นๆ หรือถ้าหากว่าใครยังรู้สึกว่าเราอาจจะ custom ไม่สวยหรือยังไม่โดนใจก็มีให้เลือกทั้งทางฝั่งของแบรนด์ที่เป็น collab ด้วยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งที่เป็น Signature ด้วยอ่ะนี่ครับก็เป็นภาพรวมโออแล้วกันที่ผมพาทุกคนมาแนะนำร้าน Case Club ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ผมก็เคยเดินผ่านร้านสไตล์ประมาณนี้นะเฮ้ย Case Club นี่เป็นของใครอะไรยังไงนะ เอาจริงเขาอยู่ในเครือของทาง คอมเซเว่นนะครับฝั่งของ studio7 นั่นแหละฝั่งของ Banana ที่ดูแลโดยทางฝั่งของ คอมเซเว่น นะครับเขาก็ขยายธุรกิจอันนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหา เคสสำหรับสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ iPhone ฝั่งของ Android ฝั่งของ iPad หรือยี่ห้ออื่นๆก็มีให้นะครับ สามารถมาลองเลือกชมได้ และพิเศษสุดๆครับสำหรับแฟนเพจ iMod แน่นอน เราก็ต้องมีสิทธิพิเศษมาให้ทุกคนนะครับ เรามีโค้ดส่วนลดให้ครับ โค้ดที่ชื่อว่า iMod สามร้อย นะครับ ซึ่งเป็นส่วนลด สามร้อย บาท ถ้าหากว่าคุณซื้อสินค้าที่ CaseClub มูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวยังไงรายละเอียดเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ได้ชมแล้วก็โพสต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะได้รู้จักสถานที่แห่งใหม่ละ พื้นที่สำหรับคนที่รักเคส คุณอยากจะได้เคสใหม่ๆ เคสที่ไม่เหมือนใคร ก็มาที่ CaseClub ได้ครับ เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ร้านขายเคสเท่านั้น แต่มันยังเป็นการบ่งบอกตัวตนของเรา เรายังได้สินค้าที่เป็นลายลิขสิทธิ์ด้วย ลายสินค้าแท้ แล้วก็ลายสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับเราได้ด้วยที่นี่นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เดี๋ยวเราพบกันในรอบหน้า ผมต้อมไอมดขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ